เอาอีกแล้วพี่น้อง มีเรื่องตื่นตาตื่นใจมาให้อัปเดตอยู่ทุกวันสำหรับน้องธิดาลาวศรีวิไล ล่าสุด ลุงใหญ่เนาะ ลุงใหญ่เพิ่นก็ได้เผยปากออกมาเว้าแล้ว และน้องคอปเตอร์คือใคร ต่อไปนี้น้องคอปเตอร์ น้องธิดาลาวศรีวิไล จะเป็นคู่จิ้นกันจริงๆ หรือไม่ หรือจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ อะไรเกิดขึ้น เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันในคลิปนี้ค่ะทุกคน ก่อนอื่นเมื่อขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคำแพงสาวลาวใต้ มื้อนี้สาวแพงกลับมาจากขายปลาอยู่ตลาดเนาะ เพราะว่าสาวแพงเป็นแม่ค้าขายปลาอยู่ตลาด พอแต่มาฮอดก็บ่รอช้า ฟ้าวจับโทรศัพท์มาเลื่อนหาข้อมูลของน้องธิดาลาวศรีวิไล บ่เบิ่งบ่ได้พี่น้อง ต้องเบิ่งการอัปเดตของน้องทุกๆ ช่วง เพราะว่าช่วงนี้น้องธิดาลาวศรีวิไลไปไสก็มีกระแส เฮ็ดหยังก็เป็นกระแสพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสื่อต่างๆ ก็เอาไปเว้า เอาไปชื่นชมเนาะ ตั้งแต่ปล่อยเพลงจากใจคนลาวมานี่คือแบบว่าปังพลุแตกแฮง ตอนนี้คือคำว่าลาวไทย เริ่มจะบ่มีพรมแดนแล้วพี่น้อง และตอนนี้อาจารย์ภูศรีวิไลและลุงใหญ่เพิ่นก็ได้เว้ากัน ได้โอ้ลมกันว่าจะเฮ็ดโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นมา ก็คือ จุดประสงค์ของเพิ่นหลักๆ ก็คือ อยากเอาพรมแดนออก คำว่าลาวและไทย อยากเอาแม่น้ำโขงนี่ออก บ่ให้มันมากั้นสองฝั่งลาวไทย อยากให้คนลาวคนไทย เปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้อง ให้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันพี่น้อง นับตั้งแต่น้องธิดาลาวศรีวิไลปล่อยเพลงจากใจคนลาวนี่มานี่ บอกได้เลยว่าคนไทยเริ่มเปิดใจฮักคนลาวหลายขึ้นแฮง คนลาวก็กล้าบอกฮักคนไทย คนไทยก็กล้าบอกฮักคนลาว บอกได้เลยว่าน้องธิดาลาวศรีวิไลนี่ เป็นทูตน้อย ที่เชื่อมโยง เชื่อมต่อระหว่างคนลาวและคนไทย ให้กลับมาฮัก ให้กลับมาแพงกัน แบบว่าเป็นปึกแผ่นแน่นหนาขึ้นกว่าเก่า เมื่อเห็นเช่นนั้น เมื่อเห็นเช่นนั้น ลุงใหญ่เพิ่นก็เกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเป็นการดีเลย ในเมื่อว่าคำว่าลาวกับไทยมันเริ่มสิบ่มีพรมแดนแล้ว คันซั้นเฮามาเฮ็ดโปรเจกต์ให้น้องธิดาลาวศรีวิไลเป็นตัวแทนของคนลาวทั้งประเทศ และให้น้องคอปเตอร์เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ และให้สองคนมาฮ้องเพลงคู่กัน มาเป็นคู่จิ้นกัน และพี่น้องฮู้บ่ เพลงนั้นเป็นกลอนลำซึ่งก็มาจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊ก ภูมิลินทร์พี่น้อง อาจารย์บิ๊ก ภูมิลินทร์นี่เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งที่แบบว่า โอ้ย เพิ่นประพันธ์ผลงานออกมานี่บ่มีที่ติพี่น้อง คำศัพท์คำเว้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นบรรยายออกมาในบทเพลงนี่คือแบบว่าสวยงามแฮง สวยงามละเอียดละออ คำเว้าที่เพิ่นเว้าออกมา ที่เพิ่นกลั่นออกมาเป็นบทเพลงแต่ละเพลงนี่ บ่มีที่ติ สาวแพงฟังติดตามผลงานเพิ่นแบบว่าเพลงของ บ่ว่าสิเป็นบทเพลง บ่ว่าสิเป็นกลอนลำที่อาจารย์บิ๊ก ภูมิบรินทร์เพิ่นเขียนออกมานี่คือแบบสุดยอดอีหลีพี่น้อง อันนี้จากความรู้สึกของสาวแพงนะ คือแบบนั้นคือสุดยอด แล้วเพลงนะ เพราะว่าเพิ่นก็เว้าเนาะ ในเมื่อก่อนนะมีอเล็กซานดรา คนลาวเฮานี่แหละ ไปแสดงหนังกับเวียร์ แล้วตอนนั้นเฮ็ดให้คนลาวกับคนไทยนี่ อุ้ย ไปมาหาสู่กันพี่น้อง ฮักแพงกัน คนไทยก็เว้าถึงคนลาว คนลาวก็เว้าถึงคนไทยพี่น้อง อันนี้คือเป็นอีหยังที่แบบว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีแฮง สาวแพงว่า หรือว่าน้องธิดาลาวศรีวิไลนี่สิเป็นคนปลดล็อก เพราะว่าแต่ดึกดำบรรพ์มาหั่น สำหรับความคิดของสาวแพงนะ ลาวกับไทยนี่เป็นพี่เป็นน้องกันเด้ ทั้งๆ ที่ว่าศาสนา วัฒนธรรม การปากการเว้าสู่สิ่งสู่อย่างนี่คือว่าคล้ายกันแฮง มีประเทศลาวกับประเทศไทยที่เว้าเข้าใจกันฮู้เรื่องโดยที่บ่ใช้ล่ามแปลภาษา และสาวแพงคิดว่ามันฮอดเวลาที่สวรรค์เบื้องบน เพิ่นบรรจงให้น้องธิดาลาวนี่สิมาเป็นคนเอาคำว่าแม่น้ำโขงออก เอาคำว่าแม่น้ำโขงออก และเชื่อมโยงลาวกับไทยนี่สิเป็นแผ่นดินเดียวกันพี่น้อง ป๊าด สาวแพงฟังแล้วก็แบบปลื้มปิติ เห็นว่าเป็นไปได้เด้ เห็นว่าเป็นไปได้ ขนาดปล่อยเพลงนี้ออกมานะ คนลาวคนไทยกล้าบอกฮักกันหลายขึ้น กล้าแสดงออกต่อกันหลายขึ้น เคิ้นว่ามีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน ถ้าว่าในอนาคตเนาะ น้องธิดาลาวเฮ็ดสำเร็จนะ คนลาวคนไทยไปมาหาสู่กัน บ่ว่าสิเป็นการ เคิ้นว่าอีสัง ธุรกิจ เศรษฐกิจ สาวแพงว่าเชื่อว่ามันสิดีขึ้นกว่าเก่า หั่นแหละพี่น้อง สำหรับสาวแพงคิดแบบนี้ และท่านผู้ชมนี่คิดแบบใด คิดคือกันบ่ คือแบบว่าไปเบิ่งคลิปแล้วนี่ โอ้ย รอถ้าชม รอถ้าฟังพี่น้อง แต่สาวแพงคิดว่าลุงใหญ่เพิ่นเว้ามานี่ สาวแพงคิดว่าโอกาสเป็นไปได้นี่คือสูงแฮงเนาะ ในนามที่เพิ่นเป็นผู้จัดการนะ เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นเว้าอีหยังออกมานี่ เพิ่นต้องมีไอเดีย ต้องมีโปรเจกต์ ต้องมีแบบแผนการของเพิ่นอยู่แล้ว ที่เพิ่นเว้าออกมาเกริ่นๆ ออกมาแบบนั้นนะ เพิ่นก็รอถ้าเบิ่งกระแสคือกันพี่น้อง ซ่อยปั่นกระแสซ่อยกันเด้อ ซ่อยดันซ่อยเชียร์ให้น้องธิดาลาวกับน้องคอปเตอร์ได้ฮ้องเพลงคู่กัน ให้ทั้งสองนี่เป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างลาวกับไทย เอาคำว่าแม่น้ำโขงออกไปให้ได้พี่น้อง เชื่อมโยงให้ได้ระหว่างลาวกับไทยให้เป็นแผ่นดินเดียวกัน อันนี้สาวแพงเห็นแล้วก็แบบ โอ้ มีความปลื้มปิติแฮงพี่น้อง บ่ออกมาเว้าบ่ได้ ต้องได้เว้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมซ่อยผลักซ่อยดัน ໃຫ້ສອງຄົນໄດ້ມາມີຜົນງານຮ່ວມກັນ ເພື່ອວ່າຈະສ້າງສຳພັນ ຄືສາວແພງວ່າຫັ້ນແຫຼະ ສ້າງສຳພັນທະໄມຕີ ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ໃຫ້ຮັກໃຫ້ແພງກັນ ໄປມາຫາສູ່ກັນ ໄປພຸ້ນກິນປາ ມາພີ້ກິນເຂົ້າ. ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ສາວແພງຟັງແລ້ວກໍແບບດີໃຈແຮງ ບໍ່ຄິດວ່ານ້ອງທິດາລາວຊິເຮັດມາຂະໜາດນີ້ເນາະ ບໍ່ຄິດວ່າຄົນໄທຊິໃຫ້ໂອກາດຂະໜາດນີ້ ບໍ່ຄິດວ່າລະດັບຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຊິໃຫ້ຄວາມເມດຕານ້ອງທິດາລາວຂະໜາດນີ້ ແບບເດັກນ້ອຍໂຕນ້ອຍໆ 11 ປີນະ ຖືວ່າເປັນທູດເດ້ ເປັນຕົວແທນຂອງຄົນລາວທີ່ໄປເຜີຍແຜ່ວັດທະນະທຳລາວ ໄປເຜີຍແຜ່ຄວາມເປັນລາວຂອງຄົນ ຂອງຢູ່ປະເທດໄທ ໃຫ້ຄົນໄທເປີດໃຈ ໃຫ້ຄົນໄທຍອມຮັບຄົນລາວເຮົາຫຼາຍຂຶ້ນ ແລ້ວອີ່ຫຍັງດີໆຕ່າງໆ ມັນກໍຊິຕາມມາ. ສາວແພງຄິດວ່າແບບນັ້ນ ແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມເດ ຄິດວ່າແບບໃດ? ຄິດຄືສາວແພງບໍ່? ໂອ້ຍ ດີໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງ ດີໃຈອີ່ຫຼີໃດ໋ ດີໃຈແບບ ຖ້າເອົາຄຳວ່າແມ່ນ້ຳຂອງອອກໄປໄດ້ເນາະ ເຊື່ອມໂຍງກັນນີ້ຄັກໃດ໋ພີ່ນ້ອງ. ສາວແພງຄິດວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມີແຕ່ວ່າຖ້າລໍຊົມ ຖ້າຕິດຕາມຜົນງານຕໍ່ໄປວ່າໂປຣເຈັກນີ້ຊິເກີດຂຶ້ນຕອນໃດ ແລ້ວບົດເພງຫັ້ນຊິເປັນແບບໃດ ຊິມ່ວນຫຼືບໍ່ມ່ວນ. ແຕ່ສຳລັບສາວແພງເຊື່ອວ່າ ນ້ອງທິດາລາວ ສີວິໄລ ກໍເປັນຄົນທີ່ມີສຽງເປັນເອກະລັກ ພະລັງສຽງເຕັມຢູ່ແລ້ວ. ນ້ອງຄອບເຕີ ສາວແພງໄປເບິ່ງແລ້ວໃດ໋ ຕອນທີແລກສາວແພງບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງຄອບເຕີເປັນໃຜ ສາວແພງກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງຜົນງານ ປາດ ບໍ່ທຳມະດາເດີ. ສຽງຄືຊົງພະລັງແຮງ ແບບສາຍໝໍລຳນີ້ຈັ່ງຊີ້ໂລດ. ແລະຖ້າວ່ານ້ອງຄອບເຕີ ນ້ອງທິດາລາວ ມາມີຜົນງານຮ່ວມກັນ ແລ້ວຜົນງານເພງນະ ອອກຈາກປາຍປາກກາຂອງອາຈານບິກ ພູມະລິນນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ແຮ່ງສຸດຍອດເດ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິມີສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເວົ້າໄປຫຼາຍຢາຍຫ່າງ ເວົ້າໄປມັນກໍຊິເຍີດ ເວົ້າໄປມັນກໍຊິຍາວ. <laughs> ສາວແພງກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປອາບນ້ຳກ່ອນ ສຳລັບຄລິບນີ້ເດີ. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກໍເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ສາວແພງກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດມາ ນະ ທີ່ນີ້ເດີ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້. ແລະທ້າຍສຸດໆນີ້ຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນສຳລັບທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງຄລິບຂອງສາວແພງ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຂງແຮງ ມີເງິນໃຊ້ ມີເງິນເກັບ ມີເງິນກິນຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ເຮັງໆລວຍໆເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ບາຍບາຍ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າຈ້າ.